ภพภูมิและการเวียนว่ายตายเกิด ในเรื่องของภพภูมินี้ แม้คนส่วนใหญ่จะพิสูจน์ให้เห็นด้วยตาไม่ได้ แต่หากไม่ศึกษาค้นคว้าไว้เลย จะเป็นเหตุให้มองโลกผิดไปจากความจริงมาก เพราะความรู้ภพภูมินี้ จะทำให้เราเข้าใจว่า เราเองไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน ไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งกาจที่สุด ตรงกันข้าม พวกเรานี่แหละ ที่เคยเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน เป็นเทวดาก็เป็นกันมาแล้ว สูงสุดก็เป็นมาแล้ว ต่ำสุดก็เคยเป็นมาแล้ว ทุกคนเป็นเพียงสัตว์โลกที่เวียนว่ายตายเกิด ไม่มีใครดีกว่าใคร ความเข้าใจเรื่องภพภูมินี้ จะทำให้เราสำนึกตนเองได้ว่า เราไม่ควรประมาทต่อชีวิต อีกทั้งควรมองผู้อื่นดุจกัลยาณมิตร หรือคนในครอบครัว มิตรสหาย ไม่แบ่งเขา ไม่แบ่งเรา ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ กระทำตนต่อผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ ทั้งกายวาจาใจ ความรู้เรื่องภพภูมินี้ ช่วยให้ชีวิตจากนี้ไป สามารถอภัยซึ่งกันและกันได้ จากนี้ไปชีวิตจะมีแต่ความเจริญสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป